สวัสดีครับผม 7CAT นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Tera Online นะวันนี้จะพาไปทำ quest นะครับเพื่อเอาสัตว์ขี่เพิ่มเติมนอกจากม้าที่เราได้ฟรีมาในเลเวลต้นๆนะหรือจะต้องเติม cash เพื่อไปซื้อสัตว์ขี่เพิ่มเติมนะครับหลายคนก็คงรู้นะครับว่า 7CAT สายฟรีนะครับไม่เน้นเติมนะฮะขั้นแรกนะครับให้เรากดตัว V แล้วเลือกไปที่หัวข้อรางวัลและเลือกลงมาที่สัตว์ขี่หรือสัตว์เลี้ยงนี่แหละครับเนี่ยแหละครับให้เราสังเกตดูดีๆมันจะมีสัตว์เลี้ยงสมุดสัตว์เลี้ยงกับสมุดสัตว์ขี่นะครับก็ให้เราเลือกดูแล้วก็เลือกทำเอานะฮะมันจะมีสัตว์ขี่อีกหลายอย่างหลายประเภทเลยนะครับรวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะที่มันจะอัปเดตตามหลังมานะครับเพราะอันนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะซึ่งการที่จะได้ raptor มาขี่เนี่ยนะครับเราจะต้องทำ quest สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับก็คือแตงโมเนี่ยแหละแต่เราจะเลือกทำอันไหนก่อนก็ได้นะครับวิธีทำก็ไม่ได้ยากนะครับให้เรา warp ไปตามเมืองต่างๆนะครับแค่ warp ไปเท่านั้นเองนะครับซึ่งตอนนี้มันมีสมุด warp ฟรีนะครับอยู่3วันก็ให้ทุกคน warp ไป check in checkpoint ได้เลยนะครับแค่ warp ไปให้ครบนะครับตามเมืองต่างๆแล้วมันจะมีเหรียญตาขึ้นนะครับว่าคุณได้มาถึงแล้วส่วนถ้าไปเมืองไหนแล้วมันไม่ขึ้นแสดงว่าคุณมีแล้วนะครับถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็กด V แล้วก็เช็คดูได้เลยนะครับตามเมืองต่างๆนะ เมื่อเราครบแล้วนะครับหลังจากนั้นเรามาทำ quest แตงโมกันนะฮะ <laughs> ก็คือให้เรา warp ไปตามสถานที่ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูนะครับผมก็จะเปิดแผนที่ไว้ให้ดูด้วยให้เราไปยืนใกล้ๆเสานะครับหรืออนุสาวรีย์นั่นแหละทั้งหมด6เสานะครับเมื่อเสร็จแล้วคุณก็จะได้ raptor แล้วก็แตงโมมานะครับก็สามารถขี่ได้เลยส่วนแตงโมเนี่ยนะครับมันเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับคุณก็สามารถเลี้ยงได้นะครับเอามาเปิดเล่นได้เหมือนกันนะฮะสามารถให้อาหารได้ปกตินะครับแล้วมันก็จะมีช่องสถานะบอกนะครับว่าสัตว์เลี้ยงของเราทำอะไรได้บ้าง เรามาดูความเร็วระหว่างม้ากับ raptor ดีกว่านะฮะ ม้าความเร็วอยู่ที่ 240 raptor 275 นะ โอเคก็ห่างกันประมาณ 35 เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สัตว์เลี้ยงภายในเกมนี้มันยังมีอีกมาก ที่ได้จากการทำ quest นะ เสือดำก็สามารถทำได้ พรมอลาดิน <laughs> อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ มันก็ต้องรออัปเดตเข้ามาอีกนะครับ อันนี้คือสายฟรีนะครับ ที่สามารถทำ quest ได้เองนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปเติมซื้อนะครับ ส่วนม้าฟรีที่บินได้นะครับ อันนี้ก็ได้จาก quest นะครับ จากแผนที่นี้นะ เป็น quest ที่ทุกคนสามารถมีได้นะครับ มันจะเป็น quest เนื้อเรื่องนะครับ ให้คุณทำ quest เนื้อเรื่องมาเท่านั้นเองไม่ยากนะครับ มันจะให้ม้าบินมาเพื่อให้เราไปคุยกับ NPC ข้างบนนั้น หลังจากนั้นเราก็ได้มาฟรีเลยนะครับถาวรเลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชม และอย่าลืมกดถูกใจและกด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk.